สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับช่องของพวกเรา DP
Official
เย้ และทุกคนนะครับกำลังอยู่ในช่วง DP React เย้นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น เลิก ยามงาม เลิก
เล
เลิกิงามยามดีของ
กงามยามด
ของกับการที่ ศิลปินท่านเนี้ยหายไปที่ไม่ได้ active ในวงการเคป๊อปสองปีด้วยกัน นั่นก็คือ CHUNGHA นั่นเอง อ่ะมาแชร์ความรู้กันนิดนึงนะครับ CHUNGHA นะครับทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับน้องๆอันนี้พี่แบบข้อมูลแน่นมาก CHUNGHA มาจากรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่งซึ่งเป็นซีซั่นแรกนะค่รับ
ใช
ซึ่งที่หนึ่งนั่นก็คือโซมีน้องส้มของเรานั่นเอง
ใช
แต่ CHUNGHA นะครับถือว่าเป็น
่
main dance ในวงเลยตอนนั้นวงเขาชื่อว่าอะไรนะที่เป็น
ไอ โอ ไอ
ไอ โอ ไอ
ไอ โอ ไอ
ซึ่งอ่ะทุกคนน่าจะรู้จักเพลงอยู่แล้ว Nomu Nomu Very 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 อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ Pick Me Pick Me Pick Me Up ใช่ไหมเออซึ่งเป็นการเปิดจักรวาล Survival ของประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้ตอนนั้นกระแสดังมาก ซีซั่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เนี่ยก็คือ CHUNGHA เนี่ยเป็นถือว่าเป็น member คนหนึ่งที่บุกเบิก่
ใช
รายการจนเขาเรียกว่าอะไรนะล่วงเลยยาวมาจนถึงตอนนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่ง มันขยาย รายการ Survival อะแทบจะทั่วทั้งเอเชียเลยเนาะกับรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นหลายปีมาแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะครับ
หนึ่งส่วนหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นฉันดูทุก อี พี เลยตื่นเต้นทุก อี พี แล้วก็อินมากร้องไห้ตามเขาไปด้วยตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ CHUNGHA เนี่ยเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งหลังจากที่เขาเรียกว่าใช้คำว่าจบการศึกษาจาก ไอ โอ ไอ มาละกัน แล้วหลังจากนั้นก็ disband ใช่ไหมครับ CHUNGHA เป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็นศิลปิน soloist
ใช่
ตอนนั้นน่ะทุกคนมีความกังวลเหมือนกันไหมคนที่แบบออกมาจาก ไอ โอ ไอ อ่ะเรากำลังจะกังวลว่าคนที่ทำ soloist ในสมัยใหม่ๆอ่ะ จะไปได้รอดค่อนข้างยาก
จะปังไหม
จะปังไหม คนดูอ่ะจะสนใจไหม แฟนคลับใจฐานที่ยังอยู่จะติดตามหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่า CHUNGHA เป็นศิลปินท่านหนึ่งที่โห
ดังมาก
ดังมาก แล้วไม่ใช่แค่แบบในในประเทศเกาหลีใต้อ่ะเป็นพรีเซนเตอร์โคตรเยอะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใช่ไหมเดินไปมุมไหนอ่ะเดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ลิปสติกพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางพรีเซนเตอร์คอนแทคเลนส์เยอะมาก CHUNGHA ถือว่าเป็นที่ยอมรับในประเทศเกาหลีได้จริงๆนะครับด้วยความสามารถด้วย character ที่แตกต่างจากศิลปินไอดอลท่านอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะก่อนที่จะไปดูอ่ะชอบเพลงไหนมากที่สุดไม่เอาเหตุผลแบบหนึ่งสองสามแล้วแบบนึกถึงเพลง CHUNGHA แล้วมาเลยแป้ง
อันเนี้ยยอจูเชีย
ก็ถ้าโก
อ่าใช่
ใช่วุฒอ่ะ
เออแต่นึกเพลงนั้นก็ขึ้นมาเหมือนกัน
เออฟอร์ด เอ้ยชอบเพลงเดียวกันใช่ใช่มันมีความ carnival อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็เออ อะไรนะ Snapping เออเห็นไหม
อ่
เออ แล้ว snapping อ่ะ ศิลปินไอดอลผู้ชายเต้นได้โคตรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออก็แปลว่า CHUNGHA เนี่ยเป็นหนึ่งผู้หญิง soloist ที่มีอิทธิพลต่อวงการเคป๊อปในช่วงหนึ่งมากๆ แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับหวังว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับ CHUNGHA น่าจะคิดถึงแต่วันนี้เขาปล่อยเป็นเหมือน pre-debut หลังจากที่ย้ายย้าย
ใช
ค่ายให่ม่ ชื่อว่าเพลงว่า I'm Ready เป็นเพียง
เนี่ยล่ะพร้อมละ
หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง
พร้อมละ
มาถึงเขาหรือว่าเรา
นาทีเท่านั้น
เราก็พร้อมแล้วเหมือนกันเราก็พร้อมแล้ว
มันพร้อมแล้ว
โอ้แต่มันแต่มันมีความหมายเลยเนาะว่าฉันพร้อมที่จะกลับมาแล้วอืมคิดถึงกันไหมครับ
ฉันพร้อม
ถ้าคิดถึงนั้นแล้วนะครับ
ถึงมา
ไปรับชมพวกเรา reaction จากช่องของพวกเรา DP Official นะครับ กับ CHUNGHA น่าจะเป็นแค่เหมือน feel teaser ไหม แต่ก็ไม่รู้นะครับ กับเพลง I'm
Ready
Ready โอ้ ว้าว โอ้ เนี่ย
นี่ละนี่ละมาแล้ว
โอ้
I'm ready to get this, ready to get this, ready to get this stage. 그 누구든 test me, 얼마든 chase me, 두려울 건 없지. Got this perfected, so I won't
อื ม
ว้าว
forget this. I'm ready to get this, ready to get this, ready to get this stage.
ขนลุกขนลุกแป้งขนลุก
움츠렸던 시간만큼 날개를 펼쳐가
ไม่ขลุกจริงเลยนะ
เออขนลุกขนลุก อืม
I'm ready to get this, ready to get this, ready to get this stage.
โอ้เออเออ
โอ
ไปไปเออ
เออ เออ้ ดีเลยอ่ะ
วัด
อันนี้แค่นิดเดียวเองนะ
ปังแน่ปังแน่ เพลงไงล่ะ
เออ
Eeny meeny.
เป็น feel spoil
วันที่สิบเอ็ดเดือนมีนา โอ้
มา
I got tips for you.
เออ
모르겠니 what to choose.
เลิ ศสวยมาก
아무거나 골라 도
อืม โอ้ชุด
돼.
เป็นอะไรแพ้สีแดง
I realized we sucked up all the trouble.
โอ้ย
สี่ชุดแล้วนะวุฒ
정답 따윈 없 으
แบบเดียวเองนี่
เออ
니 까 맘 대로 칠해 bubble bubble.
ยี่สิบวิ
Oh.
อุ้ยอันนี้
เออ
เป็น
โอ้ยท่าเมื่อกี้ดีนะ
เอาล่ะ
อ๋อ
เลเซอร์
I just pick 'em out like
ว้า ว
eeny meeny
เฮ้ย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 
meeny miny
เฮ้ย
like eeny meeny miny
เราต้องแบ่งกันดูอ่ะเพราะมันเยอะในองค์ประกอบหนึ่งอ่ะ
เออ ชื่อ
Eeny meeny
โอ้
meeny miny
รอด
ห้าชุด
like eeny meeny miny mo.
นี่มานี่มานี่มอ
그럴 시간 없어
น้อยแต่ว่า
เอ้า
อันนี้ใครก็ CHUNGHA ปะ
ต้องหา
ไม่แล้วเมื่อกี้ก็ CHUNGHA ว้า ว transition เจ๋งมาก
Cause I'm feeling at my best, I ain't taking no less than every kind of flavor of a new sensation. I'm taking
ฟอร์ด
so I wanna lose my mind
เจ็ดละ
rhythm of a new
นับได้เจ็ด look อะนะ
เลิศไป
간단하지 there's no doubt.
เห็นปะต้องแบ่งกันดูอุ้ยชุดนี้ดี
นี่ก็อีก
ตัว C ย่อมาจากอะไร CHUNGHA ครับ
Meeny miny like eenie meenie miny mo.
สวยมาก
Eenie Meenie Mo
Eenie meenie
โอ้
เราทำคอนเทนต์เดินข้ามนี่ไหมเดินข้ามถนนแบบนี้
กลัวจะไม่รอด
Meenie miny mo.
เออเออเต้นคู่เลยไหมล่ะ
แต่ก็ใช่ CHUNGHA ใช่ไหม
น่าจะ
Like eenie meenie miny mo.
Like eenie meenie miny moe 혹 지나간
อ่า
할 시간에 찍어 마침표 문제 놓고 자꾸 답답하겠지 또 우린 왜소해도 할 땐
คนที่ร้องวิกซ่อนนะใช่ไหม
지금 이 기분의 느낌이 저기
ฮะ
กำลังตายอยู่แบบช้ำอยู่
ชอบชุดนี้จัง
I just pick 'em out like Watch me pick 'em out like like eenie meenie.
แดนเซอร์ใช้ผสมเลยไม่ได้แบบแบ่ง
Better know what you like.
ว่าเป็นหญิงชายก็คือรวม
Meenie miny mo. Watch me pick 'em out like like eenie meenie. 이리저리 골라대지 like meenie miny. Better know what you like, I'll make it easy. Eenie meenie miny mo.
เออ
Like eenie meenie miny mo.
ดี
จบแล้วเหรอครับอุ๊ยอันนี้คืออะไร
เดิน backward อ๋อน่าถ่ายกับ reverse
เย้ จบไปแล้วนะครับกับเพลงเนี่ย Eenie
Eenie
Meenie Mo นะครับจาก CHUNGHA featuring โดยฮงจุน
ใช่
ATEEZ
ATEEZ
ฮงจุงฮงจุง โอเคครับ ก็ส่วนตัว มันแล้ว teaser ที่เราดูไป
อืม
มันก็โคตรมันไม่มีท่านั้นอยู่เลยอ่ะ
ไม่มีเลยแล้ว
อ๋อ
ก็แปลว่า
หัวลงมา
ใช่แล้วแดนเซอร์ก็ใช้คนละกลุ่ม
อ่า
ก็แปลว่านั้นก็คือเพลง I'm Ready เหรอ
มันน่าจะมีอีกเพลง
มันมีเป็นเพลงในอัลบั้มใช่ไหม
ว้าว ไม่ตอนแรกเตรียมใจมาดูอันนั้น
อืม
เพราะเราเห็นเป็น vogue เป็น waacking เป็นอะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเออนางจะมาแนวนั้น แต่พอตอนจบอะที่จบใน teaser สั้นๆ นิดนึงอะ
ก็คืออันนี้
คือเพลงนี้
ใช่
อ๋อ สับขาหลอกโอเค
แต่เพลงนี้ก็ดี
ดีดีดี
มันมีความแบบตะวันตกอะไรเงี้ยแล้วฮิปฮอปชอบ
อืม
ฮิปฮอป
ชอบเลย
ฮิปฮอป
เอาไปเอาเป็นว่าใครดูอะไรได้บ้างดีกว่า เพราะว่า element เยอะ
หนูชอบแฟชั่นในเพลงมากรู้สึก
โคตร เออเออเออ
แบบว่า
ฟอร์ดแย่งกูพูดแล้ว
อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
คือชอบชุดมากคือรู้สึกว่าทุกชุดมันสวยมันจึ้งมันแบบว่า แฟชั่นจ๋ามาก
พี่นับได้ประมาณเจ็ดถึงแปดลุคได้มั้งแต่อาจจะเยอะกว่านั้นนะเพราะว่า
อืม
มันมันเร็วอะยี่สิบวิก็สามสี่ชุดแล้วอะอืมอืม
ใช่ ก็เลยแบบเออรู้สึกว้าวซ่ากับเรื่องแฟชั่นเขามาก
ถ้าฟอร์ดจะเปิดเรื่องแฟชั่น เราก็จะถามว่า
ชอบตัวไหน
ชอบชุดไหนที่สุดเออ
หนูชอบชุดนี้สาวแว่นชุดสาวแว่นที่เสื้อสีน้ำเงินใช่
อันแรกเลยอันแรกเลยอืมอืม
อ๋อ
ชอบเซตนั้นมากรู้สึกว่าแบบว่ามันเก๋อยากแต่งตามอ่ะอืม
ก็
ทีมสไตลิสต์เขาเก่งนะเขาทำชุด backup ออกมาได้สวย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
เซตเลยแบบ
ใช่แบบคือ
ไม่เข้ากันเลย
คือคือกำลังจะบอกว่ายังไงดี จริงๆจริงๆแบบว่าเหมือนเหมือนรู้สึกดีใจอะที่แบบว่าเขาให้ความสำคัญกับ backup dancer
อืม
อืม
ซึ่งมันก็คืออาชีพพวกเรา
อ่า
<laughs> เหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันมันก็เลยรู้สึกว่า ถ้าถ้าแบบในในมุมของพวกเราได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆเต้นอยู่กับศิลปินเราก็จะ self ไปด้วย
อืม
เอออันนี้ส่วนตัวนะ
ใช่
อาวุธชอบลุคไหนของ CHUNGHA ครับ
จริงๆก็ถ้าให้พูดแบบง่ายๆเลยคือชอบทุกลุคเลยแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งเดียวเหรอ
อืม
ชอบที่มันเป็นชุดแววแววประกายที่มันมีเหมือนเป็นเพชรทั้ง
อ่า
สีเงินเนาะอืมอืม
ตัว อ๋อนั่นอันเดียวกับปอดปะ
ไม่ไม่คนละอันคนละ
อ๋อคนละ
คนละอัน
อันคนละอัน
อัน
ของก่อนเป็นที่ใส่แว่น
คือชุดที่ชุดชุดที่ใส่
ที่ไม่เห็นหน้าเลยอะเออแล้วมันเต้นแล้วมันดูเหมือน
หน้ากากเออเออเออ
ไซเรนเหรอ
ใช่ <laughs> ดูเหมือนไซเรน แล้วมันเก๋ชุดมันดีมันพุ่งออกมาอย่างนี้เลยแต่ชุด
อืม
อืม
ชุดอื่นก็ดีเหมือนกันแต่ถ้าให้เลือกชุดที่โดดเด่นที่สุดอะก็คือชุดนั้น
อืม
อืม
ที่ติดตาที่สุดตอนนี้โดยเฉพาะตอนที่ออกมาสองคนมีสองร่าง
อืม
เป็นแฝดเต้นคู่กัน
เขาใช้การตัดต่อหรือเขาใช้ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร stand in ไม่น่า
น่าจะ stand
ไม่ไม่น่าใช้ stand in มั้งเพราะว่าก็ดูเหมือนแบบเฮ้ยยากนะเว้ยกับการหา
ไม่น่านะ
stand in ที่ลายเต้นเหมือนเขาอ่ะ มันไม่ใช่มาเล่นบทบูอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออส่วนตัวนะครับชอบ
ถูก ถูก
อ่าชุดที่เป็น bomber สีน้ำเงินเพราะว่ามันมีคำว่าแบบตัว C อยู่
อ๋อสิ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองหรอกหมายถึงว่า
อ่า
<laughs> มันดูเออดูเข้าไปก็เป็นแบบว่าชื่อเขาอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นคนชอบอ่า street fashion อะไรที่มันเป็นแจ็คเก็ตอยู่แล้วรู้สึกว่า เออง่ายดีแต่ก็รู้สึกว่าถ้าสามารถ
อืม
ให้ตัวเองเอาไปใส่ด้วยได้หรือแบบได้ได้ใส่ชุดนั้นแล้วเอาไปเต้นแบบอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยหรือใส่สอนเต้นอะไรเงี้ยเออชุดนั้นมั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 นตอบโจทย์ความความที่เราใช้ everyday look ได้อะไรเงี้ยก็เลยก็เลย
อืม
เออชอบอันนั้นครับอันเนกอะ
อยู่แล้วคือชุดแดงแต่ไม่ใช่แดงธรรมดาคือ
ชุดอ๋อ
อุ้ยขอบคุณที่พูดใช่ใช่ชอบชุดแดงเหมือนกัน
มันแบบ มันแดงแบบ แดงอะ
ตะโกนอ่ะ
แดงแบบตะโกนจริงๆแล้ว backup ก็คือแดงเหมือนกันคือแบบมันแดงที่แบบว่าเหมือนกันแต่ว่าคือไปด้วยกันได้
เป็นแดงที่ fade ลงมาแต่ก็ยังสวยอยู่หมายถึงชุดแดนเซอร์แต่ว่าของ
ใช่ใช่
CHUNGHA ก็คือแดง ไปเลย
มันจะเลื่อมอ่ะของเขาเป็นหนังแบบ
เออ
แดง
อืม
ซึ่งถ้าดูจากโลโก้ช่องเรา
ก็แดง
ก็สีแดงมันมันก็มันก็เลยสะดุดเคาะก็คือทำชุดสีแดงฮะทำอะไร หมายถึงว่าเออชุดแดงสวยอะไรเงี้ยก็ไปนึกถึง ชุดของรีฮาน่า
อ่า
ในซูเปอร์โบว์
ชุดนั้น
ซูเปอร์โบว์ใช่ใช่ใช่เออรู้สึกว่าตอนรีฮาน่าใส่ชุดนั้นอ่ะก็ก็ impact มากๆอืมแต่พอเป็น
อืม
CHUNGHA ด้วยความเอเชียมันก็จะเป็นอีกแบบไม่ไม่ได้บอกว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเขาแบบว่า ก๊อปปี้กันมานะครับแต่หมายถึงว่าแค่แค่กลับไปความสีแดงอ่ะมันมัน impact จริงๆเออก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยสีแดงก็ก็สวยเอาจริงเหมือนที่วุฒโตะพูดไปเมื่อกี้ว่ามันมันสวยหมดนั่นแหละแต่แค่เราต้องเลือกมาหนึ่งอันที่เราชอบที่สุดอืม
ชุดนี้หนูไม่เก๋หรอเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่นี้ก็เก๋
ก็สวยชุดขาวก็สวยนะ
ชุดนี้ก็สวย
รู้รู้รู้สึกถึงแบบความเป็นแบบ
ถูก
gen gen รุ่นเขาอะที่ชอบแต่งตัวแนวแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบตัวแม่ที่เป็น
อ่าใช่ใช่โอเค
soloist ทุกคนอะจะต้องมี hoodie ที่เป็นขน
เนาะ
แทบจะทุกคนเลย
ต้องมี
ขี้หนาว
เออ อะไรฮยอนอาก็มีใช่ป่ะเออใช่ไหมเออนั่นแหละครับอ่ะเรื่องที่สองเราจะไปพูดถึงเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่าเนาะเรื่องเพลงนะครับส่วนตัวก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงฮิปฮอปมีความโอ
ขี้หนาวนะ
s คูลนิดๆแต่ว่าก็ ไม่ได้โอ s คูลซะทีเดียวมีความใหม่อยู่ในท่าเต้นด้วย
อืม
ซึ่งเป็นท่าเต้นที่แบบ choreograph ออกแบบมาแล้วมันดูดูใหม่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี อ่ากิมมิคในเพลงที่เราสามารถฟังแล้วติดหูได้แค่แป๊บเดียว
เช่น
อีนี่
อีนี่มินี่ก็คือชื่อเพลง
มินี่
ใช่ครับเป็นไงมั่งแบบเพลงถ้าสมมติว่าเราโหลดไว้ใน playlist แล้วเราฟังอะไรเงี้ยเราจะฟังในช่วงเวลาไหน
แน่นอนว่าต้องตอนออกกำลังกาย
เห็นไหมเออ
<laughs> อีนี่มินี่อีนี่มินี่
ใช่ใช่ เออ
<laughs> เหมือน
ใช่มันมันเล้าเนาะหมายถึงว่า
เหมือนมันเป็นเพลงในแนวที่สะกดจิตผู้ฟังด้วยในมุมมองของตัวผมนะว่ามันมันมามาด้วยคำแบบว่าอีนี่มินี่ที่เป็นคำคล้องกันเนาะพอเราฟังในตอนแรกอะเราก็จะโดนสะกดจิตด้วยคำนี้แน่นอนแล้วพอเราฟังไปเรื่อยเราก็จะติดกับเพลงนี้นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะ
อ่าใช่
represent ออกมาหรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าถ้าฟังไปเรื่อยก็น่าจะแบบว่า
อืม
ติดเลยเดี๋ยวขอกลับไปฟังแบบจนให้ติดหูก่อน
เหมือนมันน่าจะขาดไม่ได้สมมติว่า
ใช่
เริ่มต้นชีวิตวันแรก
ใช่เหมือนเริ่มก็ต้องแบบอีนี่มินี่อีนี่มินี่
<laughs> ต้องเริ่มเพลงนี้ เออเออ อาฟอร์ดเป็นไงบ้างเพลง
ชอบนะฟอร์ดชอบตรงที่ว่าท่อนฮุกมันเหมือนแบบว่า beat มัน drop แต่ว่ามันเป็น
อ่า
beat drop ที่ impact อะที่แบบว่า
อืมอืม
มันทำให้เราจำ
ใช่เออพอฟอร์ดพูดถึงเรื่องนี้เราก็อยากแบบอยากวอนทุกคนว่าแบบช่วงหลังๆอ่ะมันจะเริ่มแบบเคป๊อปเขาจะเริ่มทำเพลงแนวกลางๆไม่ได้
อืม
ใช่
high beat เยอะแต่เอาจริงๆอ่ะฟังให้ลึกอ่ะมันมันจริงๆมันฟังได้นะเออเออใช่ใช่แล้วก็ดูท่าเต้นไปด้วยอ่ะมันจะยิ่ง
ใช่มันมัน impact นะ
อืม
อืมใช่ไหม อืมนี่
ชอบเรียกว่าแบบว่ามันมัน feel แบบ cool ๆ chic ๆฟังแบบ
อืม
แบบเขาเรียกอะไรอะฟังได้เรื่อยๆแล้วก็
ชิค
อ่า
แบบ แล้วก็ชอบที่ feat กับฮงจุงด้วยเพราะก็
อ๋
อ๋
ชอบก็ชอบ
อ
อจะพูด
ชอบแรปเปอร์คนนี้มากๆของ ATEEZ แบบ
จะขาดไม่ได้
ใช่แล้วแบบมันก็เข้าขาเข้ากันสุดๆอะแบบฟังแล้วแบบอืมใช่ถูก
อืม
เหมือนจะไม่เข้าเนาะแต่ก็ดันลงตัว
อ่ะใช่แต่มันถูก
ด้วยสไตล์ของฮงจุงด้วยแหละกับ CHUNGHA มันดูไปคนละทางอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ใช่ครับอ่ะพูดถึงเรื่อง choreograph อ่ะฟอร์ด รู้สึกว่าดู choreograph เราจำไม่ได้หรอกเราจะจำไม่ได้อยู่ไม่กี่ท่าแหละว่ามันเร็วมาก
อ่า
element เยอะไปหมดอะไรเงี้ยอะ
ใช่
ฟอร์ดเห็นท่าเต้นโดยองค์ประกอบรวมๆฟอร์ดรู้สึกยังไงมั่ง
ฟอร์ดชอบความที่เหมือน backup มีบทบาทมากใน
อืม
อืม
แบบว่าในโชว์ของเราก็คือ
อืมใช่
อืม
แบบว่าให้เล่นภาพนู่นนี่นั่นอย่างท่าที่แบบว่าชี slider ลงมาก็คืออันนี้คือภาพจำสำหรับหนูเหมือนกันในนี้
อืม
อ๋อที่สไลเดอ
สไลเด
ใช่
ร์มนุษย์เออ
อร์มาใช่
ที่ชีใส่
เออ
ใช่
ชุดชุดแดงใน เอ็มวี
อ่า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 
อยู่อะเออแล้วมัน slider ลงมาอุ้ยแบบใหม่ไม่เคยเห็น
อืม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 
อืมก็เลยแบบว่า เลิศ
อืม
ที่แบบเออเขาให้ซีนกับ backup เยอะเหมือนกัน
อืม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 อ่ะน้องเน็กก่อน
ชอบเป็นแบบว่า เบรกแดนสุดท้ายหรอกที่แบบว่าที่
ที่เป็นมีความอินดี้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะสไตล์เพลงนั้นอ่ะมันเหมือนมีความเป็นแบบ
ใช่ อืมมันแบบเหมือน
ไหลๆของเขาอ่ะเออสไตล์ CHUNGHA อืม
เออไหลๆแล้วแบบแล้วก็จบด้วยแบบเป็นภาพใหญ่ๆตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยชอบรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
คือมันจบสวยแล้วแบบดีอ่ะ
อืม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  วูดครับ
ก็รู้สึกว่า CHUNGHA เป็นศิลปินที่ไม่ทำให้ตัวแดนเซอร์ เสริมนะครับ drop ไปด้วยหมายถึงว่าเหมือนเขามากันเป็นทีมพูดอย่างนี้ดีกว่าเออ
ไปด้วยกันไปได้ไกลอ่ะ
เหมือนเขาไปด้วยกัน
เนาะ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 อืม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 
ไม่ใช่เป็นแค่แบบจะเป็น soloist แล้วฉันจะต้องเด่นคนเดียวแต่เหมือนตอนนี้ทุกคนแบบไปด้วยกันแต่ในความ CHUNGHA ก็คือยังมี charisma ของ CHUNGHA อยู่แต่ตัวแดนเซอร์อ่ะก็คือเหมือนเป็นทีมเดียวกันที่พร้อมจะแบบ support CHUNGHA อยู่ข้างหลังแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าฉันแค่จะมาเต้นเป็น backup แต่ว่าฉันคือทีมของ
อืม
CHUNGHA ใช่ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นผ่านตัวแดนเซอร์ทุกคนรวมถึงใช่
โลกราฟอืม
choreograph ท่าเต้น แล้วก็ท่าเต้นนี่ก็คือว้าวมาเลยแบบบางท่าเราไม่เคยคิดไม่เคยเห็นมาก่อนอย่าง อย่างตอน teaser มาก็จะมีท่าห้อยห้อยหัวอะไรนั่นนะอันนั้นก็เราก็ไม่เคยคิดไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันจนมานี่ก็เป็น slider แบบที่ฟอร์ดบอกอะไรเงี้ยอืม
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากรอดู performance เต็มๆเหมือนกันครับว่าจะมีท่าอะไรที่เราคิดไม่ถึงอีกหรือเปล่า
มีแล้ว
แล้วก็จะแบบท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นท่าแบบที่คนสามารถเต้นตามได้ก็อาจจะมี
อืม อืม
challenge อะไรออกมาหรือเปล่าก็
challenge เดินข้ามถนนไงที่หนูบอก
<laughs> เจอแน่คนไทยเตรียมตัวเดินข้ามถนน
ลีลาไม่ได้นะ
ประมาณนี้ อืมครับ
ก็ของ พี่แชมป์นะครับสำหรับว่าถ้าในเรื่องสไตล์การเต้นเนาะมันก็มีการผสมผสานระหว่างความ CHUNGHA เป็นฮิปฮอปอยู่แล้วก็จะมีความฮิปฮอปอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมีความใส่ dancehall เข้ามา ในบางอันแล้วก็ท่อนแรปของฮงจุงที่มาร้องเนี่ยก็จะใส่ krumping ให้กับ แดนเซอร์ผู้ชายข้างหลัง
มันจะมีกิมมิคท่อนหนึ่ง
อืม อืม
ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมท่อนนี้ เขามาจากเพลงของ ATEEZ
อ๋อเหรอ
ชิคกปุ่มเดนเดนใช่มันจะมีมันจะมีช่วงหนึ่งที่แดนเซอร์เต้นอยู่ข้างหลังทำท่านี้ฮัลลาฮัลลานันนา
อ๋อ อ๋อ
ใช่เพื่อให้ให้รู้ว่านี่
อ่า
มาจาก ATEEZ นะนี่เออ
ดีใจอ่ะดีใจที่
นี่
นี่
แบบ
แหละนี่แหละ
นี่แหละ
ดีใจที่ทุกคนสี่คนตอนนี้แบ่งกันดูอ่ะคือเราพูดคนละเรื่องกันหมดเลยเพราะว่าทุกคนสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึง mood and tone ใน เอ็ม วี คือเรื่อง element ที่มันเยอะมากจนแบบ
ใช่มันเยอะ
เออเนี่ยมันต้องเลือกดูเอานะ สมมติเน็กอาจจะดูได้แบบมุมซ้ายของจอ
อืม
ใช่
<laughs> พี่อาจจะดูตรงนี้อะไร
ไม่เห็นข้างหลังเลยเนี่ย
เออใช่ เออเออไม่ไม่ไม่เห็นในสิ่งที่วุฒิพูดแต่ว่าเออเออเออมันมันต้องแบ่งกันดูนะครับ ไปดูกันเยอะๆดูหลายๆรอบ
ต้องไปนั่งดูหลายๆรอบเพื่อจับ
ดูหลายรอบ
จับจุดแต่ละจุดดีกว่า
ในขณะที่พวกเราพูดไปด้วยเรายังเปิดแบบ
ใช่เพราะว่ามันมันมันเยอะจริง
เนี่ยไปด้วย
ใช่
ๆใช่
ใช่นั่นแหละ
อ่ามีจริง ๆด้วยเออ
ตอนแรกก็นึกว่าท่าอะไรคุ้นๆอืม
ใช่ใช่ตอนแรกก็ก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าเออมันใช่หรือเปล่าแต่ก็เออพอพี่วุฒิพูดแล้วแบบก็คิดว่าใช่ละ
เราก็นึกฮัลลาฮัลลาฮัลลา
แล้วก็ต่อจากเมื่อกี้ที่บอกว่าพูดถึง dancehall ใช่ไหมครับพูดถึงเรื่อง body isolation ของ CHUNGHA ดีกว่า ด้วยความมันเป็นเพลงเบา ฉะนั้นเต้นเบายังไงให้ดูแข็งแรง อันนี้เป็นสิ่งที่ยากสำหรับสำหรับตัวเวลาเต้นเป็นเป็นคนที่เต้นหนักอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าพอเต้นแล้วมัน smooth แต่ยังแข็งแรงอยู่เป็นสิ่งที่ยากครับสำหรับการโฮเรื่องการร้องเพลงด้วย เรื่องของการแบบอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ในฉากแต่ละฉากที่พูดถึงเรื่องท่าเต้นอ่ะสังเกต CHUNGHA แทบจะไม่ได้อยู่คนเดียวเลย จะใช้แบบแดนเซอร์เป็นองค์ประกอบเป็นหลักเลยแหละ เออ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือการแบบว่าไปด้วยกันเหมือนที่วุฒิพูดเรื่องของทีมเวิร์กกับกับ
อืม
backup dancer อะไรเงี้ยครับ เออ แต่ก็ไม่รู้ว่าใคร choreograph นะ ยังไงเพื่อนๆ คนไหนที่รู้ว่าใครเป็นทีม choreograph ทำเพลงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ จริงๆเราก็รู้แหละ แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์หน่อย <laughs> เออ นะ นะครับ แล้วก็อ่ะต่อไป mood and tone ของ music video แล้วกันนะครับ เรื่องท้ายๆแหละอ่า mood and tone ของ music video รู้สึกว่ามีเอ่อเราพูดถึงเรื่องแฟชั่นไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็เป็น street หนึ่งฉากถ่ายในสตูดิโอหนึ่งฉาก แล้วก็จะเป็นฉากที่แบบเนี่ยเป็นฉาก street แล้วก็ฉากที่อยู่ในห้องอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเค
อืม
ถ้าสมมติว่าพูดถึงความธรรมดาเนาะ มันก็เป็นความธรรมดาแหละ แต่เขาใส่ element ต่างๆ เข้าไปอ่ะ ให้เราเนี่ยอย่างแสงเหนืออะไรที่เผลอมาดาวตกข้างบน หรือแม้กระทั่งแบบเอฟเฟกต์ต่างๆอะไรเงี้ย นี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเรียบแต่มันถูกซ่อนอะไรไว้ข้างในเยอะ จนเราต้องแบบไปดูอีกรอบหนึ่งเอาเองอ่ะ เออ อันนี้คือสิ่งที่แบบรู้สึกว่าเดาไม่ได้มากกว่า แต่เห็นฉากก็เป็นฉากที่แบบเราคุ้นชินแหละแบบประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าเนี่ยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบเรื่องเรื่องที่วุฒิพูดเมื่อกี้ท่าเต้นของ ATEEZ อะไรเงี้ยเรายังมองไม่เห็นเลยเออก็เลยอยากให้เพื่อนๆทุกคนไปดูหลาย ๆ รอบครับ อาจจะได้มุมมองที่แตกต่างจากพวกเราด้วย อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างแบบดูมิวสิกวิดีโอเราชอบฉากไหนหรืออะไรเป็นพิเศษไหม
ฟอร์ดกันเลยเหรอ
อืม
อืม
ชอบฉากไหนอะไรฟอร์ดชอบตอนจบที่มันเป็น reverse
อ่า
อ่าที่
ใช่ปะ
reverse
เดินไป
เออรู้สึกว่าแบบและ inner CHUNGHA ก็คือแบบว่ามันพุ่งอ่ะมันแบบว่ามันเลิศอ่ะ
อืม
มันตัวแม่ดูแล้วรู้ว่าเป็นตัวแม่ใช่ก็รู้สึกว่าเออแบบฉากจบก็เป็นฉากหนึ่ง
อืมอืม เขา outstanding อืม
ที่เลิศ
อืม โอเค นี่ครับ
ชอบเนี่ยฉาก street อะไรที่แบบว่ามีกิมมิคแบบกระพริบไฟตรงหน้าต่างเอยอะไรเอยแล้วก็ตรงแบบประตูอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
อ๋อเนาะเนาะเขาซ่อนอะไรไว้หลายอย่าง
ใช่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เรียบขนาดนั้นก็แบบ
คอมเพรสเซอร์แอร์ยังดูเหมือนจะระเบิดเลยเห็นปะเขาใส่ทุกอย่างไว้หมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบ ใช่คือเห็นว่ามันมีปุ๊บปุ๊บเหมือนไฟฟ้ากระพริบอะไรรู้สึกว่าแบบมันดู
ใช่ อืม
แล้วแบบเอ้ยก็แบบมันลงตัวคือมันแบบ
อืม
ทำให้ดูมีอะไรเยอะขึ้น
โอเค หมดครับ
ก็น่าจะทุกคนน่าจะพูดไปหมดแล้วฮะ <laughs> ก็คือชอบเหมือนที่ทุกคนพูดมาหมดเลยครับ หลักๆมันก็ดูเป็นสอง สองสาม vibe ใน เอ็ม วี เนาะก็แบบอาจจะเป็นแนว street นะแล้วก็เป็น indoor อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีความ จะพูดว่าแตกต่างไหมก็ไม่ขนาดนั้น เป็นความแตกต่างที่ลงตัวดีกว่าเพราะว่าถึงถึงฉากแต่ละฉากจะ
อืมอืมใช่
swap ไปมาเงี้ยครับแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างหรือมันขัดกันขนาดนั้น มันยังคงแบบว่าคงเส้นเดินไปได้เรื่อยๆในตัว เอ็ม วี อ่ะ เออซึ่งซึ่งบอกเลยว่า production ก็คือทำออกมาได้ดี มากๆ รวมถึงตัววายอะไรเงี้ยอืมทั้งกิมมิคต่างๆที่ อย่างที่บอกไปเลยที่ท่อนเต้นคู่ที่เป็นฝาแฝดอะไรเงี้ยแล้วก็เออบางทีเราก็นึกไม่ถึงเนาะแต่เหมือนเขาเอาจากอีกฉากหนึ่งมาไว้อีกฉากหนึ่งอะไรเงี้ยก็ดูเป็นการผสมผสานที่ลงตัวในวายของ เอ็ม วี นี้จริง
topic สำคัญในเรื่องที่จะมาเฉลยครับ คนที่มาเป็นโปรดิวเซอร์กับกำกับอะไรต่างๆเนี่ยก็คือค่ายของ Jay Park
ๆอ่า
นั่นเองใช่ ซึ่ง Jay Park ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ พี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ใช่แล้วก็หลังๆเนี่ย Jay Park ตั้งแต่ผันตัวเป็นโปรดิวเซอร์จะสังเกตว่าเขาจะมีวาย ความเป็น Jay Park ก็ใส่ลงไปในศิลปินที่เขาดูแลในแต่ละคน เพลงเนี้ย CHUNGHA ก็เลยเป็นฮิปฮอป
ใช่
อืม
คือล่าสุดอะเขาบอกว่าในไลฟ์แบบในไลฟ์ที่เขาโปรโมทอะชีก็บอกว่าหมายถึงว่า
อืม อืม
CHUNGHA ก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เลือกเพลงนี้คือเขาก็ไม่ได้นางก็ไม่ได้ชูเพลงนี้แต่
อ่า
เฮียเฮียเจปากับเขาบอกว่าอยากให้ลองเปลี่ยนแนวดู
เจปาร์คอืม อ่าเห็นไหมอืมอืมอืม
ซึ่งมันก็มีความแบบ
ใช่เป็นเป็นมีความเป็นเจปาร์ค
เป็นตัวตนของเขาด้วยใช่
เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพลงโมเมก็จะแบบเหมือนเหมือนอยู่ในเนี้ยเวลาพอเราฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็น vibe ของเจปาร์คจริงๆซึ่ง CHUNGHA ปกติไม่ได้ทำเพลงแนวเนี้ยแต่พอมาทำอ่ะก็เอาอยู่
ส่วนเพลงที่เป็นตัวตนของนางคือ
เออ
I'm Ready ที่เป็น teaser นั่นแหละเดี๋ยวไปดูฟัง
เมื่อไหร่ครับมี เอ็ม วี ปะไม่รู้
อันนี้ไม่ทราบว่ามี เอ็ม วี ว่าแต่เพลงเดบิวต์แล้ว
อ่าอ๋อโอเค
อาจจะมี performance หรือเปล่า
อืม
ก็อาจจะเป็นได้
ก็ต้องเป็นเป็นตัวเองมากๆสักหนึ่งกับการเปลี่ยนแปลงมากๆสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อให้คนแบบยังไงก็ละทิ้งความเป็นตัวเองไม่ได้แหละแต่ว่าก็ต้องมีอะไรใหม่ๆให้คนอื่นได้ดูด้วยอืม
ใช่
เนาะก็ประมาณนี้ครับกับการ reaction เพลง EENIE MEENIE ของ CHUNGHA นะทุกคนมันเป็นการนับเลขนะครับเมื่อกี้แอบดูหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ไปเต้นกันได้นะครับเออประมาณนั้นนะครับยังไงก็ หากวันนี้นะครับมีคำพูดใดข้อมูลใดนะครับที่ผิดพลาดนะครับหรือกริยาใดที่ไม่เหมาะสมนะครับพวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและวันนี้นะครับก็อย่าลืม
กดไลค์
ก็แชร์
กด subscribe และ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง DP Official ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่รอชมคลิปต่างๆจากช่องของพวกเรานะครับมีทั้ง เกริ่นหน่อยละกันเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าเป็นช่องทำ reaction อย่างเดียวเนาะ
เราได้ใช่
พวกเรานะครับมีคลิป reaction นะครับ มีคลิป cover dance อ่าเยอะมากๆนะครับ
อ่า
แล้วก็มีคลิป
เบื้องหลังงานต่าง
เบื้องหลังการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็ใครที่แบบอยากรู้ว่าจริงๆสตูดิโอของเราทำอะไรบ้างเนี่ย สามารถไปติดตามได้ที่ ไอ จี นะครับ DP Dance Studio ได้เลยเพราะว่า
ๆครับ สตูดิโอ
จริงๆอ่ะเราเราที่เรามาพูดถึงเรื่องเต้นกันเยอะๆเนี่ยจริงๆเราเราทำงานเต้น
ใช
ใช่
ใช่ด้วยนะครับ
่
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับ CHUNGHA แล้วก็พวกเราด้วยนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วเนาะ
ครับ
โอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ